ไม่รับผลเป็นส่วนเกิน ที่สำคัญคือการสร้างความรู้สึกที่ดีต่อตัวการกระทำ เรื่อง แรงดลบันดาลใจ ก็เป็นเรื่องที่ น่าศึกษาเหมือนกัน อย่างเช่น ในบริษัทใหญ่ๆหรือใน บริษัทการเงินธนาคารที่ให้โบนัส กับผู้ใหญ่ จำนวนมาก บางที ผู้เป็น CEO ไม่ประสบความสำเร็จเลยทำให้บริษัทเสียเพราะออกจากงานแล้วก็ยังได้ โบนัสหลายล้านดอลลาร์ก็มี ไม่ต้องรับผิดชอบต่อความผิดพลาดเลย อันนี้ก็เป็น ธรรมดาในโลกธุรกิจ แต่ เหตุผล จะเป็นว่า ต้องการคนที่เก่งที่สุดก็ต้องให้โบนัส สูงเป็น เครื่องตอบแทน จะทำให้ทำงานได้ดี แต่ในการ ทดลองหรือการวิจัยเรื่องนี้ ก็ปรากฏว่าไม่ใช่ คือเราให้รางวัล เราให้รางวัลเนี่ยคนที่รับรางวัลจะทำงานได้มากขึ้นไหมดีขึ้นไหม แล้ว ก็มีเฉพาะ ในกรณีที่ไม่ต้องใช้สมอง ถ้าเป็นงานหนักงานอันตราย งานสกปรก งานที่ไม่มีใครอยากทำเลย ให้โบนัสให้เครื่องตอบแทน ก็คงจะได้คนที่ยอมทำ แต่พอเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ต้องใช้สมองหน่อย กลับกลายเป็นว่าไม่มีผลดี บางทีมีผลเสียด้วยซ้ำไป ครั้งหนึ่งเอาเด็กสองกลุ่มไปเล่นเกม เด็กกลุ่มแรก ให้เล่นเกมนี้30นาที ถ้าครบ30นาทีแล้วก็จะให้รางวัล แต่กลุ่มที่สองให้เล่นเกมไม่มีเครื่องตอบแทน พอเวลาผ่านไป30นาทีกลุ่มแรกหยุดเลย ต้องการรางวัล กลุ่มที่สองเขากำลังสนุกอยู่ เขาไม่ได้ทำเพื่อจะได้เครื่องตอบแทนเขาเล่นต่อ เพราะว่ามีความสนุกในตัว เกมไม่ใช่เงื่อนไขที่จะได้รางวัล ฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมของเราก็เหมือนกัน เรา ให้กำลังใจตัวเองอย่างไรเมื่อเรา ไม่มีกำลังใจ หรือขี้เกียจขี้คร้าน หรือสงสัย ว่า จะคุ้มไหมจะทำได้ไหม จะ ไปนอนดีกว่าไหม อะไรเนี่ย คือเราจะพึ่งครูบาอาจารย์ตลอดเวลาก็ไม่ได้ใช่ไหมต้องรู้จักคุยกับตัวเอง นี่ถ้าเรา ใช้วิธีให้โบนัสให้รางวัลหรือล่อด้วย เลยวางรางวัล ก็คงไม่ได้ผล สิ่งที่จะได้ประโยชน์ได้ผลมากกว่า คือการ ที่เรา มีความพอใจในตัวงาน ในตัวงานนั้น ให้เข้าใจว่าเรากำลังฝึก ในการปล่อยวางฝึกในการไม่ยึดมั่นถือมั่น โดยปกติ มี อารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดเกิดขึ้น เราก็จะยึดมั่นถือมั่นว่าเราเป็นของเรา ในเรื่องนี้อาตมาจะชอบ ศัพท์อังกฤษที่เราแปลไทยไม่ค่อยตรงกันก็คือว่า identify with เราก็ identify with อารมณ์ ภาษาไทยเราว่ายึดมั่นถือมันว่าเราว่าของเรา แต่เราก็กลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับอารมณ์ เรา identify with นั่นคือเรา ก็ทำให้ เราอยู่ใน ที่ประชุม หรือก็อยู่ กับหมู่เพื่อน มีใครพูดอะไรนะทำนองดูถูกดูหมิ่นเรา ไม่ให้เกียรติเรา ทำให้มันเกิดอารมณ์ทันทียังไม่ทันคิดเลย ร้อนขึ้นมาทันทีเป็นอัตโนมัติเลย นั่นก็คือ identify with นั่นก็คือความยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่เราหวงแหนมากที่สุดคือ ตัวเรา ทั้งที่เราไม่รู้ว่าตัวเราก็คืออะไร ก็เป็นเรื่องตลกเหมือนกันนะ พยายามเต็มที่ที่จะป้องกันตัวเราทั้งที่ไม่รู้ว่าตัวเราคืออะไรอยู่ตรงไหนอย่างไร นี่ก็เป็นเรื่องของความงมงาย ในอารมณ์ ในการ ดำเนินชีวิตทั่วไป เราใช้ ชีวิต เราดำเนินชีวิต เหมือน ตุ๊กตา คือไม่ค่อยมีความคิด ไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไรที่เป็น ของเราเองหมายถึงว่าไม่ ส่วนมากการแสดงออกความรู้สึกนึกคิดอะไร ถูกกำหนด จากสิ่งแวดล้อมจากการพูดของคนอื่นจากสิ่งที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายเป็นอัตโนมัติ เราก็ดำเนินชีวิต ด้วยความเคยชิน เรื่องนี้เกิดขึ้นเราเคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้นเคยคิดยังไงก็คิดอย่างนั้นเคยพูดยังไงก็พูดอย่างนั้น แต่เราก็หลอกตัวเองว่าเราเป็นตัวของตัวเราเป็นอิสระเป็นอะไร แต่พอเราดูจริงๆแล้ว ก็ไม่ใช่ใครพูดอะไรที่ สรรเสริญแล้วก็ดีใจเขานินทาแล้วก็เสียใจ ได้อะไรเข้ามาแล้วก็ดีใจเสียอะไรเข้าไปก็เสียใจ จิตใจก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนั้นนะตามการกำหนด ของสิ่งอื่นของบุคคลอื่น ทีนี้ถ้าเรา เห็นเช่นนี้ชัดเจนแล้ว เราก็ต้องรู้สึก แล้วนี่ก็คือตัวทุกข์ ตัวทุกข์แล้วว่าเราไม่มีที่ มั่นคงไม่มีที่ปลอดภัย ไม่มีที่ไว้ใจได้ เพราะว่าเรา อารมณ์ของเราความทุกข์ความสุขของเรา เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยที่เราไม่ค่อยจะรู้เท่าทันสักทีมันเร็วเกินไป ในความเคยชินในการยึดมั่นถือมั่นมันรุนแรงมาก และไม่ใช่สิ่งที่เราจะ เลิกโดยความตั้งใจว่าต่อจากนี้ไปเราจะไม่ยึดมั่นถือมั่น คิดได้แต่มันก็ไม่มีผลต่ออารมณ์ ตัวจริง จะแก้ยังไงก็แก้ด้วยการ เจริญตามอริยมรรคมีองค์แปดแต่ที่สำคัญ มากในการ ทำสมาธิ คือการฝึกให้รู้อยู่ในปัจจุบันอะไรเกิดอะไรดับแล้วก็รู้เท่าทันแล้วก็ปล่อย รู้แล้วก็ปล่อย รู้แล้วก็ปล่อยมันเป็นการฝึก นิสัยใหม่ แทนที่จะ สัมผัสสิ่งว่า น่ายินดีก็ยินดีไปเลยน่ายินร้ายก็ยินร้ายไปเลยไม่น่าสนใจก็ หลง หรือว่าประมาทไปเลย ทีนี้เราก็รู้ว่าอะไรคืออะไร เราก็ปล่อยวางความ ยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่ เกิดขึ้นแล้ว ทำให้เกิดทุกขเวทนา ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นเราจะรู้สึกถูกคุกคาม ทุกขเวทนาเป็นสิ่งที่น่ากลัวน่ากังวลสิ่งที่คุกคาม แต่เมื่อเรารู้เท่าทันก็รู้ว่าเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาสักแต่ว่าธรรมชาติอย่างหนึ่ง ทุกขเวทนาก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลก็เป็นอย่างนี้แหละ อันนี้ก็คือ ปล่อยวาง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าปล่อยให้เจ็บปวดปล่อยให้ทรมาน คือพอเราวางใจให้ปกติกับเวทนาแล้ว ก็เป็น หน้าที่ของปัญญาต่อไปว่าเราควรจะ ทนต่อไหมและควรจะเปลี่ยนอิริยาบถไหม แต่ที่เราจะทนต่อและไม่ทนต่อเกิดจากปัญญา ไม่ได้เกิดจากอคติไม่ได้เกิดจากความเคยชินไม่ใช่ปฏิกิริยาอัตโนมัติของจิตใจ แต่เกิดจากการรู้เท่าทันว่าอะไรเป็นอะไร การเจริญสติก็เป็นการเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนนิสัยจากการ โต้ตอบหรือว่าการ เรียกว่าเธอขอใช้ภาษาอังกฤษดีว่าเปลี่ยนจาก reaction เป็น response คือ reaction นี่ก็เป็นการขาดสติเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติถ้าเป็น response ก็คือการตอบสนองตามความเหมาะสมและความไม่เหมาะสม ที่เราจะรู้ความเหมาะสมและไม่เหมาะสมในเมื่อจิตใจเป็นปกติ จิตใจมีอารมณ์เนี่ยเราชั่งน้ำหนักของเรื่องต่างๆไม่ได้ บางทีเรื่องเล็กน้อย คนก็พูดอะไรบางอย่างกระทบกระเทียบหรือว่าเป็น พูด ว่าเรา ซึ่งจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่พอกระทบอัตตาของเราปฏิกิริยาเรารุนแรงทำให้เรื่องเล็กก็เป็นเรื่องใหญ่ได้ ส่วนบางเรื่อง ใหญ่สำคัญ มันอาจจะเกิด ผลร้ายในระยะยาว แต่พบในขณะที่เริ่มเกิด ไม่กระทบผลประโยชน์ส่วนตัว ไม่ทำให้เกิดทุกขเวทนาทันที ถ้าเราขาดสติแล้วอาจจะมองข้ามไปเลย ไม่สนใจ ฉะนั้นสำหรับผู้ที่ขาดสติ ก็ ขาดการชั่งน้ำหนักความสำคัญของเรื่องราวต่างๆบางทีก็ ปฏิบัติถูกต้องเป็นฟลุกเลยเป็นบางครั้งบางคราวแต่ที่เกิดบ่อยก็คือ ให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กน้อยมากเกินไป ให้ความสำคัญกับเรื่องสำคัญน้อยเกินไป มันไม่พอดีกัน ไม่พอดีกันเพราะว่าอารมณ์ครอบงำความหวงแหนเรื่องอัตตาตัวตนผลประโยชน์สิ่งที่ต้องการสิ่งที่ไม่ต้องการสิ่งที่ถูกใจสิ่งที่ไม่ถูกใจ ความเคยชิน ในการคิดในการมองต่างๆ จิตใจที่มีสติแล้วเป็นจิตใจที่เป็นอิสระจาก อารมณ์ เวลาในทางวิทยาศาสตร์ก็พูดมากเรื่องเป็น objective อยู่เป็นกลางแต่ที่จริงก็เป็นแค่อุดมการณ์เฉยๆหรือว่าเป็นกลางอยู่ในกรอบที่คับแคบมาก แต่ความเป็น objective ในทางพุทธศาสนาสอนว่าเป็นสิ่งที่เกิดจากการพัฒนาไม่ใช่ว่าตั้งชื่อว่าตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้ว มีสิทธิ์ที่จะมองอะไรด้วยจิตใจเป็นกลางทันที ก็ถือว่าการที่จะให้จิตใจเป็นกลางเป็นสิ่งยากมาก แต่สิ่งที่เป็น อุปสรรคไม่ให้จิตใจเป็นกลางมีทั้งสิ่งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ก็การฝึกจิต จึงเป็น สิ่งที่ทำให้จิตใจเราเป็นกลางเป็น objective ได้มากขึ้นได้จริงๆ เพราะรู้เท่าทันสิ่งที่ทำให้จิตใจไม่เป็นกลาง รู้เท่าทันแล้วก็ปล่อย รู้เท่าทันแล้วก็ปล่อย จำในระหว่างการเจริญสมาธิภาวนา ที่จิตใจก็ฟุ้งซ่าน อันนี้ก็เป็นสิ่งท้าทาย เราควรจะปฏิบัติยังไงโดยความฟุ้งซ่าน มันจึงจะได้ระงับลง คิดยังไงว่าทำให้ ความฟุ้งซ่านเพิ่มมากขึ้นคิดยังไงมองยังไงวางใจยังไงมันจึงจะลดน้อยลง เรื่องความง่วงเหงาหานอนก็เหมือนกัน คือสิ่งเหล่านี้เป็นสังขารคือมันไม่คงที่ไม่ตายตัว มีเพิ่มขึ้นมีเบาลงตามเหตุตามปัจจัยเราต้องใช้ปัญญาสังเกต ที่ สำคัญก็คือ ปฏิบัติโดยตัณหามันจะไม่ได้ผลที่ต้องการ แล้ว โดยสามัญสำนึกเอาว่าถ้าเห็นสิ่งที่ไม่ดี เราเกิดไม่อยากให้มีสิ่งที่ไม่ดี ความไม่อยากให้มีสิ่งที่ไม่ดีนั้นน่าจะเป็นเหตุปัจจัยที่จะได้ผลจากสิ่งนั้น หรือว่าเป็นขั้นตอนว่าเห็นว่าไม่ดี เกิดความรังเกียจในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็จัดการ แต่ทั้งทางจิตใจนี้มันไม่ได้ผลอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นวิภวตัณหาไม่อยากมีไม่อยากเป็น ซึ่งตัณหาคือความอยากที่เกิดจากความไม่เข้าใจธรรมชาติของสิ่งนั้น แล้ว <coughs> ความไม่อยากมีไม่อยากเป็นนั้นกลายเป็นการเติมเชื้อของอารมณ์พอๆกับความยินดีหลงไหลอยู่กับอารมณ์นั้น เพราะเป็นการถือว่าเป็นเราเป็นของเราเหมือนกันเกิดจากความคิดผิดเหมือนกัน นั้นการพยายามจะไล่ จะสิ่งที่ไม่ดีออกจากใจบังคับไม่ให้คิดบังคับไม่ให้รู้สึก เป็น ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีที่ไม่เคยได้ผลเลย วิธีก็รู้ว่าสักแต่ว่า แค่รู้ตัวว่าอะไรเป็นอะไรกิเลสส่วนใหญ่นี่จะหายไป หรือ อ่อนลงไปมาก เหมือนกับเรา ตอนเด็กๆเนี่ยบางที ปิดไฟอยู่ในห้องนอนเนี่ยก็เล่นกับน้อง เล่นกับน้องชายเล่นกันไปเล่นกันมา พอแม่ได้ยินเสียงก็เปิดไฟพอเปิดไฟก็ ทำมัน อันนี้ก็จะคล้ายอย่างนั้น คือกิเลสมันก็จะเล่นอยู่ในความมืดแต่พอเปิดไฟนี่จะหยุดทันทีก็คล้ายกันนั้น เปิดไฟก็เหมือนกับการ ส่องแสงสว่างคือสติ แต่ถ้าเป็นกิเลสเรื้อรัง และกิเลสที่มัน มีกำลังมากอาจจะต้อง ใช้วิธีพิเศษ เพิ่มเติม อย่างเช่นก็เป็นทาง ความคิดในทางลบความโกรธโมโหอาจจะต้องใช้เมตตาภาวนาแก้ ความคิดหลงไหลอยู่ในความสวยงามอะไรก็ต้องใช้อสุภกรรมฐานมาแก้ ฉะนั้นก็ต้องมีเครื่องมือก็ต้องมีเทคนิควิธีที่จะแก้ปัญหาที่มันรุนแรง แต่ถ้ายังไม่ถึงรุนแรงแล้วก็แค่รู้ตัวแล้วกิเลสมัน จะพังไปเองมันก็จะดับไปเอง นี่ก็จะเป็นประสบการณ์ ที่เกิดขึ้น จากการปฏิบัติ เรา สำคัญก็ช่างสังเกตว่า คิดยังไงมองยังไงมันจึงได้ผล แล้วก็จำเอาไว้ เรื่องความฟุ้งซ่าน ข้อที่ อาตมาขอแนะนำว่า คิด ก็ไม่ใช่คิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่กำลังเพลินอยู่อันนั้นจะเป็นเรื่องของกามฉันท์เป็นนิวรณ์ข้อแรก ข้อที่สี่ฟุ้งซ่านคือเหมือนลิง กระโดดไปกระโดดมาคิดเรื่องนั้นบ้างคิดเรื่องนี้บ้างนี่บ้าง ทีนี้ถ้าเราพยายามไม่ให้คิดเดี๋ยวจะเป็นประสาทเลยคือจะ เครียดแล้วมันจะไม่ได้แล้วก็จะท้อแท้ซะส่วนใหญ่ วิธีก็คือ เหมือน วิธีป้องกันตัวแบบตะวันออกแบบจูโดไอคิโดอะไรพวกนี้ คือเราก็จะใช้กำลังของศัตรูเพื่อชนะศัตรู ทีนี้เราก็ใช้กำลังของความคิดชนะความคิด คือความคิดมันกำลังจะไหลใหม่ คือเราก็จะไม่ด้านมากเพราะว่ามัน จะเครียดมันจะไม่ได้ผล นี่กำลังคิดอะไรสักอย่างว่าอย่างสมมติว่ากำลัง คิดว่า เอ๊ะท่านจะเลิกสักกี่ทุ่มอะไรสักนี้พอเรา คิดมาในใจว่ากำลังจะคิดว่าจะ พอ รู้ตัว ท่านจะเลิก แล้วไม่ บังคับตัวเองให้หยุดคิดอย่างนั้นแต่เราคิดต่อแต่คิดเป็น slow motion ท่าน จะ เลิก กี่ ทุ่มหนอ อยากกลับ ไป นอนแล้ว เพราะตั้งใจคิดต่อไม่ใช่ตั้งใจไม่ให้คิด คิดต่อแต่คิดช้าๆคิดไม่กี่คำ มันจะมีอาการเบื่อไม่อยากคิดต่อ แล้วจะปล่อยวาง ปล่อยวางด้วยความพอใจเต็มใจปล่อยวาง เพราะไม่ได้ฝืนความคิดเพราะว่าคิดต่อแต่ต้องคิดช้าๆอย่างนี้จะเป็นวิธีระงับความคิดฟุ้งซ่านที่ได้ผลเร็วและเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง จบนะแต่ <laughs> เอาแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวจะ
หันธ ยัง ธมนสาสาธุการัง ภะณามาเส